สวัสดีครับเจนะครับวันนี้ผมตัดผมมาแล้วนะครับ
<laughs> ทนแรงกดดันของทุกคนไม่ไหว
เออไม่ไหวก็เลยต้องตัดผมนะครับ
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยทรายยังบ่นเลย
เออ
เออ วันนี้จะไปไหนคะคุณแด
ตอนนี้ก็ ผมไป วัดพระแก้ว
ครั้งแรกไหม
ฮะ
ครั้งแรก
เคยไปแล้วไง
เอาเหรอ
ไส้ชวนรอบๆสามรอบ กลางคืนก็ไป
อ๋อ
แต่นะคือบอกว่าคนเกาหลีเวลาไปนะทุกคนอยากไปแต่ไปปุ๊บทุกคนบอกอากาศร้อน <laughs>
เออ
มาทุกคนบอกว่ารีบกลับรีบกลับอะไรเงี้ย
ที่ไทยก็อย่างนี้อยู่แล้ว
สมมติ แต่ว่าคนที่ไม่เคยไปก็ต้องลองไปดูเพราะว่าทางที่สุดเนาะต่างชาติก็มาเยอะจริงๆ
เป็น
วันนี้ ไปทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็จริงๆทราย ปกติเดือนหนึ่งอะมีไปอยู่แล้วครั้งหนึ่งแต่เวลาถ้าแบบว่า บางเดือน เหมือนแม่กับเพื่อนอยากไปก็จะอ่ะบางทีมันก็จะมากกว่าหนึ่งครั้ง ก็คือไปเรื่อยๆค่ะส่วนใหญ่ก็จะเอาดอกไม้ไปถวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพานพุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เหมือน เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ก็อยากกราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า
อืม อืม
แล้ว ก็มีความศักดิ์สิทธิ์
อื
เดี๋ยวจะเล่าประวัติแล้วก็
ม
สิ่งที่ห้ามขอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้จากประสบการณ์
ขออะไรอ่ะ
คือปกติเวลาอธิษฐานจิตบางคนก็จะขอนู่นขอนี่ใช่ไหม
ขอทำไมอ่ะ
ก็จริงๆไม่ขอดีสุดเอาบุญไป
ผมไม่ขอนะ
ดีแล้วเอาบุญไปให้ท่านถวายท่านอะไรเงี้ยถูกต้องแล้วแต่ว่าบางคนไปขอ
เออ
มันจะมีเรื่องที่ขอไม่ได้อยู่
อ๋อ
อย่างเช่นอันนี้ส่วนตัวนะแซมมองว่าจากที่คุยกับเพื่อนๆหรือหลายๆคนก็คือเรื่องความรักขอไม่ได้เลย คือถ้าขอเนี่ย มันจะมี something แล้วก็เปลี่ยนสมมุติว่าขออ่ะสมมุติเป็นแฟนของคนนี้อยากจะขอให้คนนี้อยู่กับเรานานๆอยู่เป็นคู่เราอ่ะสรุปเดี๋ยวเลิกเลยอะไรเงี้ยหรือ
อ๋อ
บางทีนะมีปัญหากับคนนี้อยู่แล้วขอ แต่คือยังไม่ได้เลิกนะแต่ขอปุ๊บเลิกเลยหรือจะมีการเปลี่ยนคือไม่แนะนำให้ขอในเรื่องความรักเลยแต่เหมือนใจแนะนำว่าเผื่อท่าน
เรื่องความรัก
ส่วนตัวเป็นเรื่องของท่านเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเนาะก็เคยคอยดูแลประเทศ คราวนี้ใจมองว่า ขอในเรื่องการทำมาหากินในประเทศนี้น่าจะดีกว่าการเป็นอยู่ในประเทศนี้ให้ท่านคุ้มครองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าไปก็จะเป็นอะไรทำไมคนถึงไปเยอะ ก็ต้องยอมรับว่าจะถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์คือเป็นเรื่องหรือตามหลัก logic นะก็จะเป็นเรื่องของ จุดท่องเที่ยวใช่ไหม แต่ว่า
อืม
ก็ด้วยบารมีหรือว่าของพระของท่านด้วยก็คือจะเป็นเหมือนแบบพลังบางอย่างที่ดึงดูดให้คนไปก็เข้าไปก็จะเป็น
อืม
energy ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงนี้คนจะเยอะเพราะว่าประเทศไทยเปิดให้คนจีนเข้าแล้ว
อืม
ก็คนเยอะ
อืม
ก็ระวังเรื่องมิจฉาชีพด้วย Peedae
วิชาชีพ
โจร โจรโจรขโมยรองเท้าเน่ให้ระวัง
ผม ผมเหรอ ผมเคย คีย์บอร์ดไหมเคยเสียแล้ว
เคยอะไรพ่ออะไรคะ
เออโอนิสกา
โอนิซึกะด้วย
มันก็มานานแล้ว
อืม
แต่เวลาผมไปวัดก็ผมไม่ได้ขออะไรเลยนะแค่ ผม
ทำอะไร
เออวางแผนหรืออะไรตั้งใจทำก็ขอให้แบบ วาง วางมันตัวเองแหละ นะ
วางตัวตนได้อย่างเงี้ยเหรอ
วางตัวเองว่าผม
อ๋อ
จะทำอันนี้นะครับ ผมจะทำอันนี้นะครับผมจะทำตั้งใจนี้นะครับ อะไรเงี้ยเข้าใจปะ
อืม
เออเออ
เหมือนบอกท่านใช่ไหม
บอกท่านว่าผมเหมือนสัญญาตัวเองว่าผมจะทำอันนี้นะครับ อืม
อืม
ช่วยดูหน่อยแค่เป็นช่วยดูหน่อยนะครับแค่นั้นน่ะ ประมาณนั้นน่ะ
ส่วนใหญ่คนไปก็ไปอธิษฐานขอแหละแต่ก็มีที่ไม่ได้ขอ
ว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่อะไรเงี้ยเออ
เออส่วนใหญ่คนก็จะประมาณนี้นะบางทีนะ
โอ้มาก็ ผมคิดว่าแบบนี้ก็ช่วยไม่ค่อยได้หรอก
อยู่ที่ตัวเราเหรอ
เนาะอยู่ที่ตัวเราเมื่อกี้ว่าเรื่องความรักก็ผมคิดว่าผมจะให้ดีกับแฟนให้สบายใจแฟน
อยู่ที่ตัวเรา
นะ นะที่สุด
<laughs>
ที่สุดไม่ให้วุ่นวายให้กับแฟนที่สุด
อื
นะ
มโอ้น่ารั
เออ ประมาณเนี้ยเออ
ก
ไปโมโหไม่โมโหอะไรเงี้ย จริงๆเวลาโมโหอะไรก็ไม่เคยช่วยได้หรอก
<laughs> ดีดีดีสาธุเลย
ประมาณนั้นนะเออ
ส่วนใหญ่เราก็ ถ้าส่วนตัวนะ ที่เวลาไปอ่ะ
อืม
จะเอาน้องบุญก่อน แต่ก็จะเหมือนเอานึกถึงบุญตั้งแต่ ที่เคยทำเนี่ย
อืม
หรือพูดเลยพูดนึกไม่ได้หรอกแต่บางทีก็พูด ว่าแบบบุญทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยก็จะถวาย
อืมอืม
ให้ท่านนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาสักการะบูชาเนื่องจากเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าอะไรประมาณเนี้ยก็จะประมาณเนี้ยแล้วก็คุย
อืม อืม อืม
เออแต่ว่าถ้าจะมีขออ่ะก็จะเป็นเรื่องธุรกิจ
แต่ผมขอแค่อันหนึ่งอะทุกครั้งมี
เออ ว่าเหมือนแบบอือฮึอะไรคะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
โอ้น่ารักอ่ะใช่ใส่ขอเรื่องนี้
อันนี้แค่ ใช่ไหมขอใช่อย่างอื่นไม่เคยขออะไรเลยอ่ะ
ใช่ใส่จะขอให้ที่บ้าน จะขอให้พ่อแม่คุ้มครองพ่อแม่เราครอบครัวเราแล้วก็เหมือนขอให้ทั้งพ่อแม่และครอบครัวมีสุขภาพที่ดี
อืม ใช่ป่ะเออสุขภาพอาจจะไม่รู้ไงว่าจะยังไงแค่นั้นแหละ
เออ ก็ไม่ให้เจอคนไม่ดีเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อืม <laughs> ไม่เจอบางคนไม่ดี
หมายถึงว่าไม่เจอคนมาทำร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
คือก็ขอให้ท่านคุ้มครองส่วนใหญ่จะประมาณนี้
เออ
อ่าใช่จะของนี้แล้วก็งานอะไรที่แบบ
เออ
รู้สึกว่าไอ้นี่ก็ขอให้มันราบรื่นอะไรเงี้ยก็คือจะประมาณนี้แหละแต่ว่า
อืม
หลักๆคือจะถวายบุญที่ทำมาให้ท่านก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็พูดนั่นแหละว่าวันนี้ตั้งใจทำอะไรบ้าง
โอเค อืม
ปกติก็จะถวายหลายอย่างค่ะ มีน้ำผึ้งมีอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็เดี๋ยววันนี้ไปดูวันนี้จะเป็น ดอกไม้เป็นแจกัน ดอก การทำแจกันแบบตั้งแต่โบราณแล้วนะเป็นสไตล์โบราณเลย
โบราณสไตล์โบราณ
แล้วก็มีพวงมาลัยหนึ่งพวง
อ่ะ อืม
ทั้งหมดเป็นเซต
อืม
อืม
เดี๋ยวผมน่าจะต้องเสีย500 บาทนะเพราะว่าคนต่างชาติแต่ผม อยู่ที่ไทยมานานเสียภาษีโตเดินไทยแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าน่าก็ต้องเข้าต้องเสียอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองคุยดู
ฮะ
ว่าให้ดูใบขับขี่นะใบขับขี่5 ปีนี้นะต้องมีสูงมากต้องมี work permit ด้วยอะไรอย่างนี้ก็ถึงจะได้
โอ้ น่าจะเสียมั้งตอนนั้นไป
ต้องเสียเลยแต่ว่าลองคุยดูยังไงไม่เคยลองคุยดูว่ายังไงน่าจะเสียเลยแต่ว่าลองคุยดูนะเพราะว่าผมเคยที่ไปโกซาเมดนะ
อืม
โกซาเมดอ่ะ ผมลองคุยดูเขาว่าให้เข้านะ
อ๋อเหรอ
ครั้งหนึ่งเคย
อ๋อเดี๋ยวลองดู
แล้วก็เขาใหญ่เหมือนกัน เขาใหญ่ก็เคยผ่านฟรีครั้งหนึ่งได้นะ
เออจริงจ้ะแต่มีบางทีไม่พูดเขาก็คิดว่าเราต่างชาติ
อ๋อถ้าบอกนะบอกก็ผมก็ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาอะไรเงี้ย
ตอนเรา
<laughs> ไม่ได้เอามาบัตรประชาชนโอ้
สำเนียงได้เหรอเราอะ สำเนียง Peedae ฟังยังไงก็ต่างชาติอะ
เดี๋ยวให้ดู
พูดไทยไม่ชัด
ให้ว่า
พูดไทยไม่ชัดขนาดนี้
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวดูนะ <laughs> มาทุกครั้งนี่ว่าสวยมากนะครับ สวยสวย ตอนเช้านี้ยังคงไม่เคยเยอะนะ
โอ้ตรงนู้นอะเยอะ
อ๋อเหรอน่าจะคงมันเยอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้างล่างมาแล้ว
ตกใจหมดเลย
เยอะมากเยอะมาก
มาเลยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคนจีน
ซอมบี้หรือเปล่า
คนจีนประมาณ20 คนนะ30 คนมาเดินนั่นแหละ
โอ้ยอย่าเข้าไปข้างในเต็มเลยพี่แด อยากรู้ไหมว่าทำไม ชื่อว่าพระแก้วมรกต
ไม่รู้
รู้จักมรกตปะ
มาละคนไม่รู้
โอเคพระแก้วมรกตจริงๆไม่ได้ทำจากมรกตนะคะอันนี้เป็นบางคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าพอชื่อคนก็คิดว่าเป็นแก้วเป็นมรกตนะคะแต่ทำจริงๆทำจาก หยก อ่อนเนฟไฟนะคะที่มีสีเข้มเหมือนมรกตนั่นเองนะคะก็เลยตั้งเป็นแบบนี้แล้วประวัติจริงๆเนี่ยพระแก้วมรกตนะคะ ไม่ได้ตั้งอยู่ ที่ไทย แล้วก็ไม่ได้สร้าง จากคนไทย คือจริงๆอ่ะถูกในตำนานแบบสมัยก่อนคริสตกาลคืออันนี้ตำนานนะถ้าตำนานเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเล่าซึ่งมันไม่มีการพรูฟหรือว่าอยู่ในประวัติศาสตร์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยตำนานเนี่ยสร้างพระแก้วมรกตถูกสร้างที่ประเทศอินเดียค่ะโดยกษัตริย์ท่านหนึ่งที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่าจะสร้างจากหินเพราะว่าน่าจะไม่มีคนมายื้อแย่งหรือแย่งตีกันเท่ากับการสร้างด้วยโลหะหรือทองในสมัยนั้นเพราะว่าถ้าเป็นโลหะหรือทองเนี่ยค่อนข้างมีค่ามากเนาะในสมัยก่อนนะคะคราวนี้พอสร้างเสร็จบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเสร็จเนี่ยกลายเป็นว่างดงามมาก ก็มีคนแข่งแย่งชิงดี จะอยากจะอัญเชิญท่านไปประดิษฐานอยู่เยอะก็เลยมีการตีกันไปตีกันมาสุดท้ายอ่ะทางพม่านะคะก็มีการ อยากจะมาคัดลอกพระไตรปิฎก ที่ประเทศอินเดียค่ะก็คัดลอกเสร็จก็หันไปเห็นพระแก้วมรกตแล้วว่าอุ้ยงามจังเลยขออัญเชิญไปประจำที่นู่นที่เมืองเขา ปรากฏว่าพอเรือก็ขนกลับมา ระหว่างทางโดนพายุพัดไปพัดมาก็ไปตกอยู่ที่กัมพูชา กัมพูชาก็เอ้ยของพม่านี่ก็คืนให้แต่ไม่คืนแค่พระแก้วมรกต ก็อยู่แค่อยู่มาติดมาอยู่ตรงที่กัมพูชาแล้วตอนหลังอ่ะก็เลยโดนอัญเชิญไปที่เชียงราย ซึ่งตรงนี้จะเป็นในประวัติศาสตร์ละ แป๊บนึงขอสั่นโทรศัพท์มา
มาเข้ามาเนี่ยสวยจังเลย นักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะอันนี้ เยอะเยอะ ต้องซื้อเลยเนี่ยครับ นี่ ไม่ได้นะต้องใจนะครับที่นี่ เฮ้ยนี่อยู่ได้ถึง7 วันได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะ เล่าต่อ ก็เมื่อกี้เราถึงไหนนะ
อินเดีย
ไม่ใช่
เชียงราย
โดนได้เชิญมาที่เชียงราย สรุปว่าโดนอัญเชิญมาที่เชียงราย ก็อยู่เชียงรายไปสักพักนะคะ ก็ สมัยนั้นก็มีเรื่องว่าช่วงตอนนั้นเชียงรายเนี่ย กษัตริย์เสีย แล้วก็เลยเหลือแค่ราชินีก็คือมเหสีเนี่ยขึ้นครองราชย์แล้วสมัยก่อนเนี่ยพอจะเสียก็จะทางเมืองอื่นนะก็รู้สึกว่าอยากจะมาตี มารบเพื่อจะเอาเป็นเมืองขึ้นก็เลยไปทางเชียงรายเนี่ยก็เลยไปเชิญล้านช้างก็คือทางลาวเนี่ยมาช่วย รบ เขาก็เลยส่งลูกเขามาอยู่เนี่ยมาอยู่ประจำเมืองเลยเป็นปีอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ย ทางล้านช้างเนี่ยก็เลยอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับไป อยู่กับเขาเป็น100 ปีเลย ใช่แล้วพอตอนหลังเนี่ย กรุงรัตนโกสินทร์ก็คือเจ้าตากส่งพระเจ้าตากไปตีไปรบสู้กับทางล้านช้างอะค่ะแล้วก็ได้เอาอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย
อ
ประมาณนี้แหละท่านก็จริงๆระหว่างทางเนี่ยมีไปหลายเมือง
ืมอืม ใช่ใช่
ในไทยทั้งทางตอนเหนือทางโอ้เยอะมาก
เออเรื่องพิเศษนะคะ
เรื่องพิเศษอันนี้ประวัติคร่าวๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับ วันนี้เจอเพื่อนนะครับเจอเพื่อน
เหรอ สวัสดีค่ะ
นี่ ไปด้วยกันสองคน
เดี๋ยวมีอีกหลายคนเดี๋ยวมีอีกหลาย
ไม่อีกเหรอ
มีอีก
ฮะ
มีแน
ดิ
นกับออฟ
อ๋อ
เอ็มด้วย เอ็มกำลังจอดรถอยู่
กำลังมาที่นี่รวมตัวใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคอันนี้น่าจะเป็นต่างจังหวัดนะครับคนไทย คนเยอะ น่าจะเด็ก นักศึกษาหรืออะไรอ่ะ นักเรียนต่างจังหวัดก็มา
ไม่กล้ามันมีเราอยู่ด้วยเราอาย นี่เริ่มมีแฟนคลับแล้ว
ความรักษาดีมากเลย ฮะ ผมรู้สึก ไม่ได้มานานแต่ว่า ที่กว่าเดิมนะเรื่อง system อะไรต่างๆอ่ะเมื่อก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้ นี่ สวยนะคะ น่าจะผู้ชมนะน่าจะทุกคนมาแล้วเนาะ ไม่มีใครมานะผมคิดว่าที่นี่ มาประมาณ10 ครั้งแล้ว10 ครั้งประมาณ สวยนะ นี่ครับ อันนี้จะที่ทำบุญนะคะที่ฝากไว้ที่นี่ไว้แล้ว
สวยงาม เขาเอามาฝากไว้หรอ
สลับกันดี
เดี๋ยวเราแกะพี่แด
ไม่เป็นไรเอาไปแกะ
พี่แดพี่เราไปอัดวิดีโอลงสิ
ครับ
ไปศาลานี้
YouTube อ่ะเนี่ย
เนี่ยสวยมากนะครับ โอ้ ถวายพระนี่นะครับ
ถ้าอย่างนั้นมาก่อนไหมถึงจะไปนัดแม่ถึงบอกว่าเออเดี๋ยวแบบ
ว้าวสวยมากใช่จริงอ่ะ
อืมสวยไหม
ฮะ สวยมาก
แน่นอนคุณทรายค่ะ
มันสี
ต้องเวอร์ไว้ก่อน
เนี่ยครับที่ทำมาเนี่ย
ต้องเวอร์ไว้
ว้าสวยจริงๆ เนี่ยครับ ทำได้ยังไงอ่ะเนี่ย
สีเอา
อ๋อสีสวยมากจริง
อันนี้เป็นแบบโบราณ ค่ะ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะ
ๆนี่ก็สวยมาก นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนี่
เก็บของแล้ว
นี่ก็ถ่ายนะทุกคนสนใจเลยเนาะ
อ๋อ
แต่ไม่ต้องจับทำไมอ่ะเขา แล้วก็อยู่ที่จับเนี่ย
เพราะไม่งั้นคนจับเต็มเลย
คนจับเต็มเลยพี่แด
เออ
เขาคิดว่าเป็นแบบ
ของที่นี่
เออใช่
เออไปตรงนี้กัน
แต่จริงๆแล้วเปล่า
อ่า อ่า
ของเรา
คือเป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนมา ฮะ เนี่ย นี่แหละตัวเนี้ย อาจจะต่างชาติเหมือนกันกับคนเกาหลีเหมือนกันเวลามาที่ไทยเที่ยวนะมีโปรแกรมว่า กรุงเทพ1 วันอาจจะเป็นพัทยา2 วันนี่ก็กรุงเทพ1 วันก็ร่วมวัดพระแก้วด้วยวัดโพด้วยอย่างเงี้ยครับ ต้องมีด้วยต้องมีนะ แต่ว่าคนที่เคยมาก็ไม่เคยมา แต่คนที่ไม่เคยมาก็ต้องมาที่นี่ อันดับแรกนะครับอันดับแรก ชอบนะ ชอบแบบ ลายไทย เนี่ย ลายไทยชอบสวย ก็แบบลายไทยเยอะ ลายไทย สวยเท่ ว้า เพื่อน เพื่อนมาหลายคน นะ
เดี๋ยว
ไหนก็น่ารักมาก
เหมือนแม่นัดเลย นาริน
เดี๋ยวเราจะเอาพานทั้งหมดเนี้ยค่ะเข้าไปถวายข้างใน
เออ
ก็เดี๋ยวเขาจะไปวางตั้งให้
เออ
เพราะข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูป
ไม่ถ่ายรูปนะโอเคเดี๋ยวผมจะซูมให้ไปแค่เข้านะ
ใช่แล้วก็ พระแก้วมรกตเขาจะมีชุด เปลี่ยนด้วยนะตามฤดู
เออ โอเคได้ครับอืม อ๋อ อ่า รองเท้าไม่ให้นะ
รองเท้าไม่หายดีใจด้วย
เนาะ
รองเท้าไม่หายดีใจด้วยเย้
เออดี เรื่องอธิบายวัดพระแก้วเสร็จแล้วนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ทุกคนเข้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวยนะครับ สวยทุกอย่างเลย โอ้โห เท่มากว้าว เท่นะไม่เคยเห็นเลยนะครับ คิดว่ามาทางนี้เขาก็กลับไปที่นู่นเลย รอนานมากเลย รอนานเขาก็กลับไปที่นู่นเลยนะครับไม่ใช่ไปเดินมาฝั่งนี้เลย เท่นะสวยเลยครับ